การเล่นเกมไม่ใช่แค่เรื่องเล่น ๆ อีกต่อไป ขอต้อนรับคุณเข้าสู่การลงทุนรูปแบบใหม่ ด้วยมูลค่าอุตสาหกรรมเกมที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆ ปี จำนวนผู้เล่นเกม1ใน 3 ของประชากรทั่วโลกหรือประมาณกว่า 3,000 ล้านคนทั่วโลก เติบโตอย่างต่อเนื่องทั่วโลก First Mover of Offshore Thematic ETF in Thailand กองทุนเปิด United Hero ETF UHERO เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศ ชื่อ Global X Video Games and Esports ETF กองทุนหลักเพียงกองทุนเดียว โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน ความเสี่ยงกองทุนระดับ 6 กองทุนหลักเป็นประเภท ETF Exchange Trade Fund จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ประเทศสหรัฐอเมริกา กระจายลงทุนในอุตสาหกรรมเกมส์และ e-sport ลงทุนผ่านทั้งตลาดหลักทรัพย์และตัวแทนจำหน่ายที่บลจแต่งตั้ง กองทุนเปิด United Hero ETF UHERO เราให้ความสำคัญกับเรื่องเล่น ๆ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะกองทุน นโยบายกองทุน เงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและผลการดำเนินงานของกองทุนก่อนตัดสินใจลงทุน สอบถามข้อมูลหรือขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือบลจ UOB ประเทศไทยจำกัด